จริงเนี่ยเป็นสาวใหม่ของเวียสาวนอกวงการคนนี้
ฮัลโหล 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 สวัสดีค่ะ นี่ อันนี้น้องแบรรี่ไปสระผมมาเมื่อกี้ ตอนนี้กำลังเปียก เปียก เปียก เปียกเลย เดี๋ยวจะมาทำคร่าวๆให้ดูกันนะคะว่าบำรุงผมเด็กๆยังไง อันนี้หัวยุ่งมาก เพราะว่าเพิ่งสระออกมา แล้วก็ เป่าหมาด
แล้วก็บอกว่าไปชมแฟชั่น
หันหลังมาน้องแบร์ อันนี้ใช้ไดร์เป่าผมนะคะ
รู้สึกว่าจะมีแฟนคุณเล็กด้วย
เป่าลง ใช้ไดร์เป่าผมเป่าลงไปแบบว่า แต่ว่าอย่าให้มันร้อนมาก เพราะว่าผมอ่ะ
ก็คงจะต้องดู
มันจะทำให้ผมเสีย
ก็ไม่ว่าอะไร
เพราะว่าความร้อนของไดร์ แบบว่าบางทีมันแรงเกินไปอะค่ะ อาจจะใช้เป็นลมระดับ2ก็ได้ ไดร์ให้มัน ไดร์ให้แห้งนะคะ แต่ว่าไม่ต้องแห้งมาก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้ baby oil ชโลม ใช้ baby oil หรือว่าน้ำมันมะกอกก็ได้ เพื่อกัน ไม่ให้ผมพันกัน เดี๋ยวจะทำคร่าวๆให้ดูนะคะ อ้อ ข้อระวัง ไดร์ร้อน อย่าเอาไปจี้หัวอย่างนี้
ก็เลย
เพราะว่ามันอาจจะทำให้กาวตรงหัวเนี่ยค่ะ มันร้อนอะ แล้วมันก็อาจจะร่อนออกได้ ทำให้ผมหลุดง่าย ห่างๆค่ะ ห่างๆ ถ้าสมมุติ ตรงเนี้ยเนี่ย ก็ใช้ลมธรรมชาติเอาละกัน อย่าใช้ความร้อน อย่าใช้ร้อนจัดอะค่ะ นี่น้องแบร์ผมนางแบบคนนี้นี่เป็นผมที่ยาวแล้วก็รักษาค่อนข้างที่จะยากกว่าผมสั้น ก็ ลองดูแล้วกันเนาะ เพิ่งเคยสระผมน้องแบร์เป็นครั้งแรกนะคะ ตั้งแต่ได้มา ตอนนี้ผม ค่อนข้างจะ แห้งแล้ว แต่ว่ายังไม่แห้งไม่สนิท ใช้เป็นไปได้ใช้แปรงของเด็กอะค่ะ คู่กัน คือเวลาไปซื้ออะ มันก็จะมีคู่กันกับตัวนี้ แต่แนะนำว่าให้แปรงตัวนี้ก่อน
คือนางฟ้า
เพื่อที่ให้ผมแยกกัน
ร้อยตรีเล่นตบตีจนเป็น
เบาๆนะคะ
มีภาพ
แบ่งเป็นช่อก่อนก็ได้
ตีเองตอนนั้น
เดี๋ยว แบ่งเป็นช่อนี้ก่อนนะ
หายาก
ทำให้ดูช่อหนึ่ง
ประเด็นสงครามตามหาความ
แบรนั่งสวยๆลูก
น้องคุกกี้ออนณริน
ประมาณนี้ก่อนนะคะ แบ่ง
กับสเตฟาน
เหมือนทำผมคนเลยอะ
กับสเตฟานไง
หวี
ที่ฝ่ายชายปฏิเสธว่ารู้จัก
ก่อน
พี่น้องนะ
คือน้องแบร์ผมเขาจะค่อนข้างยาว
ไปดูเลย
ตรงปลายก็ยังไม่ค่อยแห้ง ก็
ในที่สุด
เห็นไหมคะ
พบกับสเตฟานชำแหละเนาะเดี๋ยวนี้ชะนีน่ากลัวนะบางทีกินกระเทยก็น่ากลัวนะ
ต้องค่อยๆหวี เพราะว่าบางทีมันพันกันแล้วมันทำให้ผมขาด
ไม่รู้จักกับชื่ออะไรนะคุกกี้ออนนาริน
น้องเราจะหัวโล้นไว
3 เดือนแล้ว
<laughs> ต้องระวังอย่างแรง
ในที่สุดชะนีก็งัดภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ก็ค่อยๆหวีไปค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ผมก็จะเริ่ม
เจ็บปวดไหม
ตรง เริ่มสวยละ แต่ว่าก็ยังจะหมาดๆอยู่ ทีนี้
นารินหน้าตาเป็นยังไง
เราก็ใช้หวีตัวนี้ ทำการหวี
แฟนของคุย
คือหวีอันเนี้ยมันจะมีปุ่ม
นางบอกจะไม่กิน
เวลาหวีอะ ระวังนิดนึง แต่ถ้า ใครไม่ชัวร์ใช้หวีเราธรรมดาที่มันไม่มีปุ่มอันนี้จะดีกว่าค่ะ เพราะว่าบางทีถ้าเราสาง ตัวใช้แปรงตัวนี้สางไม่ดีอะ แล้วเรามาใช้ตัวเนี้ย มันอาจจะพันกันได้
บ้างจริงวงการเก๋เปลี่ยน
<coughs> เวลาหวีก็อย่างเงี้ยค่ะ
วงการดีนะ
หวีลงไปแล้วก็ดึงออก เพราะว่าตัวเนี้ยเขาจะเป็นปุ่มเห็นไหมคะ แล้วก็ค่อยๆดึง
เจ้าของเงียบไขประตูหลัง
ใจเย็นๆนิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวผมน้องเสีย
นั่นก็คือเสียงโอดครวญจากน้องพี่ชายทั้งหลาย
เห็นไหมคะเนี่ย แค่นี้ก็พันละ
วงการบันเทิง
เห็นไหม
เป็นดารา
ถ้าเราแบบไปหวีแบบทีนึงแล้วลูดฟืด
มักจะถูก
ขาด <coughs> ขาดแล้วก็พังแล้วก็ยุ่ง เห็นไหมคะ พอสุดปลายเขาก็จะหลุดของเขาเอง
ใจของผู้คนกลับสวนทางยิ่งตกต่ำลง
ทีนี้พอ
มีอย่างที่
เราแบบทำได้แล้วเงี้ย เราก็แบบว่าคือ
หลายคนได้รับ
ยังไงอะ เขาไม่กอดกันแล้วอะผมอะ ก็
ไม่
เราก็จะสามารถ
จัดการ ผู้คัดเลือก
หวีแบบปื๊ดเดียวได้เลย
หรือแม้แต่เจ้าของงานล้วนแต่กึ่งกลาง
อ่ะ เห็นไหมเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเราต้องค่อยๆทำนิดนึงนะคะ ต้องใจเย็นๆ
เพื่อแลกกับความก้าวหน้าเข้าสู่วงการนายแบบ
เสร็จปุ๊บ พอเราหวี
เด็กบางคนก็ก้มหน้าก้มตารับความฮักแล้วก็รับ
อันเนี้ยเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวทำช่อนี้ก่อนนะ
ที่ก้าวหน้าก็มี
อุ้ย
เปลืองเงินแล้วก็เปลืองตัวโดยไม่มีอะไรติดมา
ใช้สันหวีซะแล้ว
ผู้ชายเหล่านี้จะเป็นเป้าหมายพิเศษโดยเฉพาะเพราะ
<coughs>
กางเกง
อันนี้ผมเขายังเปียกๆอยู่นะคะ ทีนี้เรา พอดีว่าใช้ Baby Oil หยอดแต่อย่าหยอดเยอะเพราะว่าจะทำให้ผมเนี่ยมันเกินไป ใช้สักสอง ถ้าเป็นผมสั้นขนาดบ่า ใช้แค่ประมาณหยดกับครึ่งหนึ่งก็พอ แต่ว่าน้องแบร์เนี่ยผมเขายาวจะใช้ประมาณ บิดมานี่ อันนี้ อุ้ย อันนี้สำหรับคน ผมประมาณบ่านะคะ แต่ถ้าเกิดว่าน้องแบร์เนี่ยต้องใส่เยอะกว่านี้ แต่อันนี้บีบให้ดูก่อน ประมาณ เนี้ย แล้วเราก็ถู ตามเข้ามือเราอย่างนี้ ถูกับมือเรา ก่อนที่จะลงผม เพราะว่า เราจะใช้มือเราเนี่ยค่อยๆลูบสาง เนี่ยค่ะ เราก็ใช้แปรงหวี สาง เห็นไหม ผมสวยยัง สวยยัง เพื่อนๆเห็นเปล่าไม่รู้อะ เห็นปะ เห็นไหม เงาสวยละ แล้วหัวหอมด้วย เราก็จะหอมหัวน้องได้นาน ตากล้องว่ามันเรียบไหมเนี่ย <laughs> เป็นไง โอ้โหย เป็นโฆษณาแบบยิ่งกว่านุ่นวรนุชอีก ลูกสาว เอาล่ะ ทีนี้ เราก็จะทำอย่างนี้ไปทั้งหัว แต่ว่าอันนี้ทำให้ดูก่อนละกันนะคะ ส่วน ห <coughs> น้าม้า หน้าม้าเนี่ยเขาจะยุ่งอย่างแรงกล้า <coughs> แล้วก็ คือใช้น้ำมันใช้ตัว ออยที่ยังอยู่ในมือเนี่ยค่ะ เซตผม คิดว่าเพื่อนๆคงทำได้กันอยู่แล้ว ไม่ยากไม่ยากข้างหน้า ถ้าอยากให้โค้งก็ใช้โล ดัดผมของคนเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ปล่อยหน้าที่เราทำแล้ว <coughs>
เทียบซ้ายขวาที่ทำแล้วกับยังไม่ทำ
เทียบยังไงวะ
ด้านที่ทำกับยังไม่ทำด้านขวา
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ
เออ
อันนี้
มันต่างกันเลย
ไม่ฉีดโบท็อกซ์เอาแล้วที่ผมปรึกษาพี่นี่ผมว่าแย่แล้วเนี่ย หมอตกตามยิงให้ฉันตลอดฉันมีหมออยู่คนเดียวหมอสงกรานต์ นึกออกปะแม่ก็เป็นเอกสวยเหมือนก้องพิสดาร
ด้านนี้คือยังไม่ได้ทำ อันนี้คือสระแล้วหัวก็จะเป็นก้อนๆ อันนี้คือเรายังไม่ได้หวี ซูมได้ซูมได้อ่ะ อย่างนี้ อันนี้คือยังไม่ได้ทำยังไม่ได้หวีอย่างที่ทำไปตอนแรกนะคะ หัวก็จะยุ่ง ผมก็จะพันกันนิด
ไหนตรงไหนพันกัน
ๆนี่ไงตามหนังหัวเนี่ย นี่
ปลายผมเป็นไงปลายผม ด้านนี้คือ
กระปอยนี้คือที่เราลงออยไว้แล้ว แล้วก็ ทำผมก็คือหวีเรียบร้อยแล้วอะค่ะ เสร็จแล้ว ลมแรงไปหน่อย <laughs> เป็นไงมั่ง ดูแล้วมันแตกต่างไหมอะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูกันนะคะว่าเสร็จแล้วผมจะสวยขนาดไหน ถ้าใครยังไม่นอนก็รอชมกัน ถ้าใครนอนแล้วก็รอ ดูพรุ่งนี้ก็ได้นะจ๊ะ
ปลาย
อ่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูแล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวไปทำต่อกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย
นิกกี้ณัฐพงษ์ชอบชื่นนะครับสามีหมออ้อยเนี่ยจนฝ่ายชายออกมาแฉว่าตนเลิกคบไปนานแล้วในขณะที่หมออ้อยเอาคืนด้วยการออกมานั่ง ชักนิกกี้กับว่าอมเงินสินสอดไปกว่า 4.9 แสนบาททำให้แผนที่จะแต่งงานกับ ล่มเลยล่มกลางอากาศสุดท้ายบานปลายกัน
น้องแบร์ยังไม่สวยเลย
ล่าสุดนี้ก็